สี่สิบหก นะครับ ลูกบล็อกนะครับสำหรับชุดคลัตช์หลัง ใครจะ modify เจ้า ดีซีทีก็
ลองเทียบดิสปริง สูงเท่ากัน
เท่ากัน แต่ว่านั้นหนากว่า ค่า K เยอะกว่า
ใช่ใช่ใช่ อ้วนกว่า
อ้วนกว่าแข็งโป๊ก
ทีนี้ก็มีรอบออกตัว
ออกตัวนี่ปิดปาร์ตเลย อ่า อันนี้ออกตัวปิดปาร์ตเลย มีปัญญาไหม
แล้วพี่เอาช่วยช่วยช่วยต่อหมุนหน่อย
<laughs> จะจะ จะทำยังไงแล้วนะ ฮะ เกี่ยวรูดอะทำไงวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อน
แม่งโคตรแข็งเลยเหี้ยเอ้ย
รอก่อน
อะ สปริงแข็งมากนะฮะ สปริง CT
เป็นไงแข็งปะ
แข็งมาก แต่ว่าไม่คณามือของต่อแล้วครับ สบายครับ ผมนี่แหละครับจะทำเกลียวรูดเอา อ่าจบครับ อ่าโป๊ะ ฟึบ
เข้าง่ายอยู่
ฟึบ อ่าจบครับ ปืนครับ ยิงครับ สปริงก็ถือว่า ให้ค่า K มา แข็งกว่าเดิมเยอะนะฮะ น่าจะดีดออกเลยอ่ะ คือ ต้นนี่แบบพุ่งพรวดแน่ๆ อืม
อันนี้เบอร์หนึ่งนะ
เบอร์หนึ่ง เดี๋ยวก็หลุดหรอก
เบอร์สามอึดเลย
เบอร์เบอร์สามสิครับท่าน กดไปเลย ปึ๊ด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 เลย
ปวดเกียวมาเลยมันง่าย
นั่นนั่นแหละ คนละคนละเสียงสวยงาม
โอเค
มา เดี๋ยวรอดูครับเพื่อนๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้เราลองกันแบบให้เพื่อนๆดูกันแบบ
ไงดึงขึ้นมา
ขึ้นไหมแข็งโป๊กอะ
ยังครับ
ไม่มีไม่มีอันไหนแข็งกว่าเทอร์โบหรอก
<laughs> มันเล็ก
อืม บูเล่เล็กคนละเรื่อง
เล็กกว่ามือ
จริงๆ อันนี้ก็ทำลิ้นได้เนาะ ทำลิ้นขยายลิ้นได้
ได้
น่าทำดูนะ หาเฟืองท้าย
เออเออ
อ่า โอ้โห สปริงโคตรแข็งอ่ะ อันนี้ออกตัวทีแบบแป๊ดเลย นั่นแหละครับ นี่ครับ
อ๋อกะโหลก
กระโหลกไหน อยู่ไหนวะ
ใครขโมยกะโหลกไปไหน
กระโหลก อ่า กระโหลกแรงเหวี่ยงดี มี
เดี๋ยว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 เพิ่ง
มีถ่วงไว้ด้วย
แหวนแหวนแหวน
มีแหวนด้วยนี่จำได้ครับ วันนี้ช่างต่อจำได้นะครับ ไม่เบลอครับ หูแหวนอะไรเยอะแยะวะ
แหวนเล็กไม่ว่าแหวนใหญ่ก็ต้อง ทำไมเขาไม่เอาเป็นอันเดียวมาเลย
เดี๋ยว ไม่รู้สิ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะทำน็อตมาไม่ถึง <laughs> เป็นไม่ได้นะน็อตมาไม่ถึงหัว ไม่ถึงเกลียวหน้า ก็เลยต้องมีน็อตสองเอมีมีแหวนสองตัว ตอนนี้ เพื่อนๆมาดูกันเยอะนะครับโดยโดยถึงรวมถึงเมียด้วยนะครับ เมียมาดูแล้วนะครับ
ขอที่
โอเค
อ่า ครอบน็อตสองตัวพอ
แล้วต่ออันนี้ออกไปก่อน
อ่า อันนี้คือเรามาลอง ทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่า กรณีที่แบบว่าเฮ้ยใส่ชามแต่งไปปั๊บเนี่ย มันจะมีอะไรที่แบบว่าเฮ้ยแค่ชามอย่างเดียวก็จบแล้ววิ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออันนี้เป็นชามแบบเขาเรียกว่าเป็นชามสำเร็จนะครับไม่ได้เป็นชามไทยทำฉะนั้นมันก็อาจจะมีผลลัพธ์ที่ แตกต่างกัน ตอบไม่ได้ครับเพราะเราเองก็ไม่เคยลองใช่ไหม
เนี่ยแกะครั้งแรกก็
อันนี้แกะครั้งแรกเลยฮะลองกันสดๆเลย
เพื่อนบอกเอากองออกด้วย
เอากองออกด้วยเหรอใจเย็นใจเย็น
<laughs>
เอากองออกด้วยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง
ดูดิ แต่ละคนไปทางแรงกันหมดแล้วอ่ะ
เอารถกันเอามาทำแรงอ่ะ
<laughs>
ใครที่บอกว่ากินน้ำมันเท่าไหร่อันนี้ไม่ต้องคุยกันครับ เพราะว่ารถไม่ได้ทำมาให้ประหยัดแน่ๆ พี่พี่พูดความจริงเลยด้วย พี่รีวิวไว้อะ อัตรากินน้ำมันยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดโลลิตรมีแต่คนด่า แดกจังเลยกินจังเลย
เพราะว่า
แต่เขาไม่เขาไม่เข้าใจว่าในพิกัดสามร้อย สามร้อยห้าสิบเนี่ย กดจริงๆมันก็ยี่สิบสี่โลลิตรนะ
ประมาณนั้นพี่
ใช่ไหม
ใช่ทุกรุ่นเลยพี่
ทุกรุ่นแหละ
ใช่ครับ
มันไอแบบสามสิบโลลิตรสามสิบสองโลลิตรทำได้ครับแต่ขี่
ขี่แปดสิบคอคันเร่งอย่างนั้นน่ะมัน
ขี่แบบว่าโอ้โหโลกนี้แม่งไม่ได้มีความสุนทรีในการบิดคันเร่งเลย พอแล้วจะใส่อะไรเยอะแยะ
ไม่ใส่หัวท้ายนี่
เออหัวท้ายมาลองหน่อยนะ สวัสดีช่างช่างงอกครับผม อันนี้เอามาลองดูก่อนนะช่างงอกนะ นี่ช่างงอกสนเลครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำแรมนะฮะปิดปีดปัดปาดอยู่ จริงๆก็คุยกับช่างช่างงอกไว้ว่าจะทำคันนี้เหมือนกันแต่อันนี้เอามาให้โอมันดูก่อน ว่า แรงม้าเป็นอย่างไร แล้วก็ character ของการเปลี่ยนชามแล้วรถเป็นอย่างไรนะครับอ่ะลองมาดูกัน ยังไงก็ต้องเดี๋ยวสั่งเฟืองท้ายช่างงอกไว้เลยเฟืองท้ายจัดไป
ขอรันชามก่อน
ให้มันเข้าที่ก่อนนะ
อ่าให้มันเข้าที่ก่อน
อืม
อ่ะลองดู อ้าว เฮ้ย
ข้อแรกเลย
เฮ้ย
ข้อแรกเลยคือ
ทำไมปลายเป็นไปงั้นวะ
ความเร็วเพิ่ม
เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ
อะไรวะ
ตกใจเดี๋ยวตกใจ เมื่อกี้คือกล่องตัดเท่านั้นเลยเหรอ
ใช่พี่ ลองอีกรัน
เออ ยี่ห้าตัวเท่าของเดิมแต่ว่า
เดี๋ยวรอให้อีกสักสามรันดิ
อ่ะลองลองก่อนเครื่องยังไม่ร้อน
ให้สายพานเข้า
เฮ้ย ชุดชามกับแรงม้านี่เป๊ะมากเลยแต่งงมากเลยทำไมอยู่ดีๆมันโดดไปร้อยหกสิบ จี วะ ขึ้นแล้ว
ขออีกทีหนึ่งผมว่าน่าจะเข้าที่แล้วเพราะว่าหน้าชามมันจะเป็นแบบผิว
โอเค ผิวเสอ่าใช่
มันๆอยู่ เออประมาณยี่สิบห้า
แรงม้าเท่าเดิม แต่เพิ่มเติมคือ
ยาว
มันมาได้ไงวะ แสดงว่าชามมันเปิดร่องมาดีกว่า
ใช่ ถ้ามาเท่านี้ผมก็ตีให้ว่า ใกล้เคียงเดิม
อ่าใกล้เคียงเดิมแต่ถือว่าชามไม่ขี้เหร่ใช่ไหม
แต่ว่าได้ความเร็วเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ
มันเป็นไม่ได้เหรอ คือมันน่าจะเป็นที่ร่องเม็ดป่ะหรือว่าเรื่องขององศา
น่าจะองศาชามแล้วก็การบีบให้สายพานขึ้นอาจจะ
เออ
อันเก่าอ่ะมันชามดูใหญ่แต่ว่ามันขึ้นไม่สุด
อ่าไม่สุดเหลือบ้านเลย
แต่อันนี้มันอาจจะขึ้นขึ้นพอดีเป๊ะเลยใช่พี่
พอดีเป๊ะ เพื่อนๆเห็นไหมครับของเดิมชามเดิมครับหนึ่งร้อยสี่สิบ จี จริงๆอ่ะคือหนึ่งร้อยสี่สิบสอง จี แล้วที่ผมขี่เลยแต่ณขณะนี้ครับมันโดดไปหนึ่งร้อยหกสิบ จี แล้วครับ หนึ่งร้อยหกสิบ จี ครับแม่เจ้าถ้าเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ จี หน้าไมค์ก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลอง
หน้าไมค์ ต้องลองดูว่าไหวหรือเปล่า
ลองลงพื้นดูใช่ใช่พี่ เพราะว่าถ้า ถ้าผมจะ test เป็นรถวิ่งบนรถบนเนี้ย
ต้อง
มันต้องอัดลมแรงแล้วเดี๋ยวมันจะคุยไม่รู้เรื่อง
ใช่ ใช่ แต่ไม่ขี้เหร่นะ
ใช่พี่
ไม่ขี้เหร่นะ
เพิ่มไปยี่สิบอ่ะพี่
เออเพิ่มความเร็วปลายยี่สิบ
คืออย่างน้อยผมว่าร้อยห้าสิบอ่ะขี่ถึง
แน่นอนหนึ่งร้อยห้าสิบ จี พี เอส นะฮะไม่ได้หมายถึงว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแม่ใหม่แล้วถ้าเกิดว่าดูจากกราฟอะ
ใช่ใช่ ผมว่ามันก็ ถ้าดูด้วยตามันเหมือนเดิมเลยพี่
กราฟไม่ได้
ใกล้เคียง
คือกราฟไม่ได้แบบว่าแตกต่างของเดิมเท่าไหร่
ใช่ใช่พี่
แต่ความเร็วปลายขึ้น
ขึ้นใช่พี่
อืม
กราฟก็ดีขึ้นนิดนึงพี่ช่วงช่วงช่วงท้ายอะพี่
อืมฮึ เป็นช่วงท้ายก็คือช่วงนี้นะฮะที่เห็นยกเนี่ย
ใช่ใช่ครับพี่
คือต้นกลางเนี่ยเหมือนเดิมใกล้เคียงเดิม
ใกล้เคียงเดิม
แต่พอกลางปลายปั๊บ
ยก
ยกเลยยกยกหมดเลย
ใช่พี่ ใช่ครับ
แล้วยกไม่พอยกแถมอีกต่างหาก
ยาวด้วย
จาก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง จี กลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ จี อ่ะ
ใช่พี่
แจ๋วนะ
อันนี้ถ้าไปวิ่งดูดไปในกลุ่มอะไรเงี้ยมันก็ร้อยหกสิบจีได้เลย
ได้ ได้แน่ๆนะ
ใช่